ดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่าน ตอนนี้พี่ก็ มาถึงทะเลแล้วนะคะทุกคน ตอนแรกพี่ว่าพี่จะไม่มานะคะ เพราะว่า ลมมันแรงเนาะ แต่ว่า ที่พี่มานี่ก็เพราะพี่ขับรถผ่านมาพอดีค่ะทุกคน พี่ขับรถเอาของมาส่งให้เพื่อนพี่ค่ะทุกคน พี่ก็เลยว่า เออแวะมาสักหน่อยนะเนาะ แวะมาดูสักหน่อยเพราะว่าฝั่งนี้พี่ไม่เคยมาเลยค่ะทุกคน แต่ลมนี่แรงมากนะ ลมอาจจะเข้าไปในกล้องเลยนะคะทุกคน เพราะว่าพี่รู้ว่าลมมันเข้าไปอย่างแรงๆเลย นี่ดูบรรยากาศ แล้วหันไปดูกันเลยค่ะทุกคน ค่ะทุกคน ลมทะเลแรงมาก คลื่นก็แรงด้วยนะคะ และเขาก็ มีป้ายบอกว่าห้าม ลงไปค่ะทุกคน แต่พี่เห็นน้องนกกำลัง แย่งปลากันค่ะ น่ะ เห็นไหม เห็นน้องนกไหมคะ น้องนกแย่งปลากันค่ะ เพราะว่าถูกคลื่นตีมา ถึงฝั่ง หมดอย่างนี้น่ะ สวยเลยค่ะทุกคน คือว่ามันก็จะได้เอาสาหร่ายออกค่ะ นะ จะได้เอาสาหร่ายออกมาจากฝั่ง หมดเลยค่ะ เอาขึ้นฝั่งหมดเลย นะคะ แล้วเราก็จะได้มาหาน้องกุ้งกันค่ะทุกคน แต่พี่อยากรู้จังเลยว่า น้องนกหาอะไรกันแน่ ลมแรงมาก เลยว่าลมแรงมาก และก็ มีคนเขาเดินอยู่ฝั่งนั้นค่ะ เอาน้องหมามาเดิน แต่ถ้าเขาจะลงไปพี่ก็จะลงไปเหมือนกัน เพราะว่าพี่อยากจะรู้ว่าน้องนกหาอะไรค่ะทุกคน แต่พี่กลัวว่า อยากรู้จังเลยว่าน้องนกจับอะไรน่ะ โอ้โหคลื่นแรงมาก คลื่นแรงอย่างเงี้ยดีค่ะ เอาเอาสาหร่ายมา ออกมาหมดเลยนะคะ แบบเนี้ย โอ้โหสุดยอด ดูน้องนกค่ะ จะสะท้อนแสงหน่อยเดี๋ยวเราไปฝั่งนี้ดู นี่เราไม่สามารถที่จะลงตรงนี้ได้ โอ้โหลมแรงมาก ลมโคตรแรงเลย ลมโคตรแรงเลยค่ะทุกคน โอเคค่ะเราเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนบาย